เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม YouTube สามอาชีพเพื่อมนุษยชาตินะครับผม วันนี้เรามากันที่บ้านวังปลาสร้อยนะครับตำบลดอนคาอำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม มาเยี่ยมเปรมซึ่งเป็นแฟนคลับของเรา เป็นพนักงานเอกชนมาทำพื้นที่4 ไร่นะครับ ตามแนวทางทฤษฎีใหม่นะครับ เปรมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เปียก
สวนภูมิเก้าเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
กี่ปีแล้วครับผมเนี่ย
เริ่มทำได้ประมาณ3 ปีครับพี่3 ปีครับ
อ๋อ ครับ สนใจมากเลยทำไมชื่อสวนภูมิเก้าครับ
คือคิดอยู่นานเหมือนกันนะครับว่าเราจะทำอะไรแล้วก็จะสื่อไปในแนวที่เราจะเหมือนกับว่าผมรักและศรัทธาในหลวงรัชกาลที่9มากนะครับเพราะว่าเห็นท่านทำสิ่งอะไรต่างๆเนี่ยให้คนไทยมาจนกระทั่งท่านเสียชีวิตนะครับ
อ๋อ ครับ
ช่วงจังหวะนั้นก็คืออยากจะสืบสานศาสตร์พระราชา แล้วก็คิดอยู่พักหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วสุดท้ายก็คือได้ชื่อว่าสวนภูมิเก้าภูมิตัวนี้คือมันตีได้หลายความหมายภูมิตัวนี้คือเป็นทั้งแผ่นดินและความภาคภูมิใจของเราส่วนเก้าเนี่ยคือมาจากกษัตริย์ในหลวงรัชกาลที่9ครับก็เลยออกมาเป็นชื่อนี้ครับพี่
ครับ อืม อืม ครับ และเกษตรทฤษฎีใหม่คือตามศาสตร์ของพระองค์ท่านเลยเนาะ
ใช่ครับพี่
อ๋อครับ
เจตนาเป็นแบบนั้นเลย
ครับ ปัจจุบันนี้ช่วยแนะนำยังทำงานเอกชนที่ไหนฮะ
ผมยังทำงานอยู่ที่ มาบตาพุดครับตำบลมาบตาพุดแล้วก็อำเภอเมืองแล้วก็จังหวัดระยองนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังทำงานประจำอยู่
อ๋อ อ๋อ
นะครับก็ทำงานที่นู่นก็10 กว่าปีแหละแต่ก็มีความคิดว่าส่วนหนึ่งบั้นปลายชีวิตของเราเนี่ย
อืม
เราก็คงจะมาหาในสิ่งที่เราชอบ
อืม ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราชอบอยู่ตั้งแต่สมัยเด็กๆก็คือเกี่ยวเรื่องเกษตรเนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วก็อยากจะทำอะไรบางอย่างให้คนที่ในพื้นที่นะครับว่าเห็นว่ามันเป็นทางรอด
ครับ
นะครับว่าสิ่งนี้ เราควรจะเปลี่ยนวิธีหรือความคิด นะครับว่าไม่ใช่จะทำนาหรือเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวอย่างเดียว
อืม ครับ
นะครับก็เลยมาทำเป็นเกษตรผสมผสานแล้วก็ตามศาสตร์พระราชาเกษตรทฤษฎีใหม่ตัวนี้ออกมาครับพี่
แล้วเริ่มต้นยังไงที่ดินตรงนี้มีมายังไงฮะ
ที่ดินตรงนี้จริงๆก็คือเป็นที่ดินของคนในหมู่บ้านเนี่ยครับแต่เขาย้ายออกจากหมู่บ้านไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้เขาก็ทำนาอยู่แล้วก็ผมเองเนี่ยผมไม่มีที่ดินทุนของผมเนี่ยผมไม่มีที่ดิน
อ๋อ ครับ อืม
ผมก็เลย ก็คือไปคุยกับพี่เขาตอนก่อนหน้านี้ผมก็คุยกับคนในหมู่บ้านที่มีพื้นที่ที่จะขายให้เรา ก็สุดท้ายก็คือมีพี่เขาบอกว่าเขาจะขายแล้วตอนนั้นก็คือเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วก็คือตกลงกันได้ก็คุยแล้วก็ตอนนั้น <laughs> ที่ซื้อที่ตรงเนี้ยก็เอาบ้านไปเข้ารีไฟแนนซ์ เพื่อเอาเงินส่วนต่างแล้วก็มาซื้อที่ตัวนี้ออกมาครับพี่
อ๋อ ตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้ที่ดินนี้อยู่
ที่ดินตัวนี้คือมันหลุดไปแล้วครับพี่แต่บ้านอ่ะยังอยู่ในธนาคาร
อ๋อก็คือก็
เราก็ไปผ่อนธนาคารไป
อ๋อครับ
ครับพี่
เพื่อต้องการจะมีที่ตรงนี้
ใช่ครับเพื่อต้องการที่จะได้ที่ตรงนี้แล้วก็มาทำศาสตร์พระราชาตรงนี้ครับ
อืม ครับ ก็ถือว่านัดด้วยน้ำพักน้ำแรงว่างั้นเถอะ
ใช่ครับน้ำพักน้ำแรงครับพี่
ครับ เออคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีเงินเดือนประจำเนาะเขาก็ฝากชีวิตไว้กับ
ครับ ใช่
ระบบ
ครับ
วิถีแบบนั้น
ครับ
อันนี้ตั้งใจอยากจะมาเกษียณที่นี่
ใช่ครับอยากเกษียณที่นี่ครับพี่
อ๋อ
หลักบั้นปลายชีวิตของเราก็เราจะทำให้แบบ ร่มรื่นน่าอยู่ตามที่เราต้องการประมาณนี้ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือจะมีรายได้เลี้ยงทางครอบครัวของเราด้วยครับพี่
อืม ครับ ก็เริ่มมาแล้วปีนี้เข้าสู่ปีที่เท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย
ปีนี้คือถ้านับพศปีนี้เข้าปีที่4ครับแต่ถ้านับเป็นปีเต็มก็คือประมาณ3ปี
อ๋อ
ที่เราทำมานะครับ
ครับ
ครับ
ก็ต้นไม้อะไรก็โตขึ้นมากแล้วเนาะ
ต้นไม้ก็โตขึ้นครับพี่ก็ได้ระบบน้ำก็คือตอนแรกที่ออกแบบไว้ก็เป็นพวกมินิสปริงเกอร์ครับแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ที่เราปลูกตอนแรกก็คือเราวางเป็นระบบน้ำท่อ
อืม
PVC มาแล้วก็ใช้ระบบมินิสปริงเกอร์แล้วก็ปั๊มที่เราใช้ก็เป็นปั๊ม2ตัวนะครับต่อถึงกันหมดนะครับตอนที่เราใช้งานก็มันก็เปิดใช้งานได้จริง
ครับ อืม
นะครับตอนนี้ก็อย่างที่พี่เห็นอยู่ครับว่ารอบข้างก็เขาเหมือนกับแห้งแล้งกันเนาะแต่คือตอนนี้ของเราก็ชุ่มชื้นอยู่ครับต้นไม้ก็ไม่เหี่ยว
อืม ครับ
นะครับ
เดี๋ยวไปดูพื้นที่ข้างใน
ครับพี่
ทราบมาว่าเปรมก็เป็นแฟนรายการ YouTube เราด้วย
ครับตามของกลุ่ม Boonniyom มาครับตามพี่เปียกมานี่ก็ 4-5 ปีแล้วครับพี่
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับตัวหนึ่งเลยครับถ้ามีวิดีโอหรือคลิปอะไรใหม่ๆของทางกลุ่ม
ครับ
Boonniyom เนี่ยซึ่งผมศรัทธาและชอบในแนวทางตัวนี้อยู่แล้วก็จะมี pop-up และเด้งเอามาถ้าเรามีเวลาว่างเราก็จะไล่ตามดูเรื่อยๆครับพี่
อ๋อ ก็เรียกว่าดูแทบทุกคลิปว่างั้นเถอะ
เกือบทุกคลิปครับพี่ก็คนที่อยู่ในกลุ่มของ Boonniyom ที่เด่นๆก็รู้จักกับหมดนะครับ
อ๋อ
ก็ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์กมลพรหมมากนะครับที่แกเก่งๆเลยนะ
ครับ
ไอจุลินทรีย์เจ้าปวกพวกนี้นะครับแล้วก็อาจารย์ธงชนะอาจารย์คำนึงอาจารย์ทองธรรมดาพวกนี้นะฮะแต่ก็ถ้าทางอีสานก็พ่อคำเดืองเนี่ยก็ตามอยู่เพราะชอบความคิดของแกครับ
อืม ครับ อ๋อ ก็เราดูสื่อออนไลน์โดยไม่ต้องเดินทางเนาะ
ใช่ครับก็ต้องขอบคุณพี่เปียนะครับว่าคือเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถดูได้แล้วก็ถ้าเราใฝ่หาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็กลุ่ม Boonniyom เนี่ยก็คือจะทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมตลอด
เออ ครับ อืม อืมครับงั้นเปรมช่วยเล่าการจัดสรรพื้นที่ตรงนี้ก่อน
ครับ
ว่าพื้นที่นี้มันเป็นลุ่มมันเป็นดอนยังไงแล้วจัดสรรยังไงพื้นที่แบบนี้
ที่ตรงนี้จริงๆก็คือเป็นที่ทำนาแล้วครับพี่มีพื้นที่ประมาณ5ไร่นะครับ4ไร่กว่าๆเนาะแต่ตอนนี้คือมันก็เหลือแค่ประมาณ4ไร่กว่าๆเนื่องจากว่ามีการขยายถนนแล้วก็คลองสาธารณะ
ครับ
ที่4ไร่กว่าตอนแรกคือมันเป็นที่นาผมมีการออกแบบตอนแรกคือ
อืม
เริ่มแรกจริงๆเลยก็คือเราไม่รู้เกี่ยวเรื่องภูมิสังคมนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้ เราคิดว่าน้ำคงไม่ท่วม
ครับ
ปี59เนี่ยผมเริ่มปลูกต้นไม้ก็ลงต้นไม้ไปเยอะเหมือนกันนะมีทั้งกล้วยต่างๆสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตออนไลน์
อืม
นะครับปลูกแต่หลังจากนั้นเสร็จพอเข้าหน้าน้ำของปี59สิ่งที่มันตามมาคือต้นไม้ที่ผมปลูกเนี่ย
อือฮึ
แทบจะไม่มีอะไรเหลือเลย
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็เริ่มคุยกับพ่อกับแม่ว่าสุดท้ายเนี่ยที่ตรงเนี้ยถ้าผมปลูกแบบเดิมเนี่ยคงไม่ได้แล้ว
ท่วมหมด ครับ
เดี๋ยวต้นไม้ก็คือก็คงจะเป็นเหมือนเดิมสิ่งที่ตามมาตอนนั้นก็คือคนในหมู่บ้านเนี่ยมีการขุดสระ
อืม
แล้วผมก็ แบ่งเงินที่ผมมีอยู่เนี่ย
ครับ
ครับก็ซื้อดินมาถมแล้วก็ใช้รถแมคโครกับรถไถมีการปรับสภาพดินทำให้เป็นร่องนะครับ
อ๋อ
ร่องที่เราทำก็คือประมาณ4ร่องไอตัวคันเนี่ย4 เมตรแล้วก็ร่องประมาณเมตรกว่าๆนะครับแล้วก็ลึกประมาณสักเมตร50นะครับก็คือตอนนี้ก็คือเราก็จะมีร่องน้ำอยู่เหมือนคลองไส้ไก่ครับพี่
อ๋อ แล้วน้ำนี่ก็เติมมาจากไหน
น้ำของผมจริงๆก็คือผมจะมีสระอยู่ที่ผมขุดไว้เนี่ยประมาณงานกว่าๆนะครับแต่ลึกประมาณ6
อ๋อ
เมตรนะครับแล้วก็พื้นที่ที่ผมอยู่ตรงนี้คือมันติดกับคลองชลประทาน
ครับ
ซึ่งถ้าโดยถ้าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าไม่มีคนทำนาปังนะครับน้ำในคลองเนี่ยเราเหลือใช้
อืม
ก็คือช่วงจังหวะน้ำที่ในสระผมพร่องนะครับ ผมก็จะดึงทดน้ำ
อ๋อ
จากในคลองมาเข้าสระแล้วตอนหลังมาเนี่ยผมมีการออกแบบดีไซน์ใหม่ก็คือผมรู้พื้นที่ว่าระดับพื้นที่มันมีการต่างกัน
ครับ
ผมมีการขุดจากสระมาเข้าร่องของไส้ไก่เนี่ยแล้วก็เวลาถ้าระดับน้ำในร่องมันเราต่ำหรือในสระเราต่ำผมก็จะดึงน้ำจากในคลองมาใส่สระแล้วทำให้สระเต็มพอสระเต็มเสร็จปุ๊บน้ำก็จะไหลจาก
อ๋อ
ในสระลงมาหาร่องโดยอัตโนมัติแล้วก็ระดับที่ผมออกแบบเนี่ยผมได้อาจารย์ได้ความคิดมาจากของกลุ่ม Boonniyom TV พี่เปียกไปถ่าย
อืม
ของพี่กิตนะครับ ก็คือไล่พื้นที่ต่างระดับก็คือให้น้ำไหลที่สูงลงสู่ที่ต่ำอะครับพี่ตอนนี้คือเราก็ไม่ต้องทดน้ำไปหลายที่แหละก็คือดึงเข้าสระอย่างเดียวแล้วน้ำหน่อยมันก็จะไหลไปทั่วทั้งพื้นที่เราเลย
อืม อ๋อครับผม ทีนี้ถ้าเราไม่มีคลองชลประทาน
ครับ
มันจะมีน้ำที่ไหนมาเติมของเรา
ของผมตอนแรกเนี่ยคือผมศึกษาศาสตร์ของพระราชาแล้วก็แนวความคิดเกี่ยวเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ
ครับ
ผมก็ คือถ้าผ่านหน้านี้ไปแล้วสุดท้ายเนี่ยคือถ้าปริมาณน้ำมันน้อยเนี่ยปีหน้าผมก็จะออกแบบใหม่แต่ปีนี้ผมก็ขุดแหละคือขุดเป็นลักษณะหลุมแล้วก็เอาทรายเอาอะไรต่างๆซึ่งเป็นลักษณะคือศึกษาของไอการทำธนาคารน้ำใต้ดินมาเนี่ย
อืม อ๋อ
ก็คือตอนนี้ผมก็ทำไว้3หลุมแต่ก็คือด้วยระดับจริงๆเนี่ยมันยังไม่ถึงกับน้ำใต้ดินแต่คือถ้ามีโอกาสก็จะขุดเพิ่มเติมใหม่ครับทำธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อเป็นการเก็บสะสมน้ำที่เรามีอยู่ในพื้นที่เนี่ยเอามาทดไว้ก่อนแล้วช่วงจังหวะนั้นเราก็จะได้ดึงมาใช้ครับพี่
อืม แต่ยังไม่ได้ทำระบบน้ำบาดาล
น้ำบาดาลของผมถ้าพูดจริงๆคือในโซนของหมู่บ้านผมเนี่ยมันไม่มีเหมือนก็ตาน้ำที่ขุดเพราะว่าตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยเขาเคยขุดเจาะมีเจ้าหน้าที่ของทางประปานะครับทางหน่วยราชการรัฐเนี่ยเขามาขุดถึง60 เมตรก็ไม่เจอน้ำนะครับสมัยก่อนนะฮะแต่ตอนนี้คือผมไม่รู้มันไม่มีการพัฒนาเกี่ยวเรื่องนี้ต่อเนื่องครับ
อืม ครับ
ก็เลยเหมือนกับว่าเราก็ตอนนี้เขาพึ่งพาตัวเองไปนะครับก็ใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วก็เวลาฝนตกก็เหมือนกับศาสตร์พระราชาน้ำพื้นที่รอบข้างเนี่ยผมจะดึงน้ำมาในที่ของผมแล้วก็ผมพยายามจะฝังลงให้ดินให้มากที่สุด
อืม ครับ
นะครับเพื่อเป็นต้นทุนของผม
แต่เราจะมีบ่อกักเก็บน้ำของเราอยู่ประมาณทั้งหนึ่งงาน
ใช่ หนึ่งงานแต่ลึก6 เมตร
ครับ
ลึกมาก
ที่ผ่านมาแล้งจัดๆที่หลายหลายปีนี่เป็นไงมันผ่านไปได้ไหม
ผ่านได้ครับพี่ผ่านได้นะครับต้นไม้ของผมเนี่ยคือมันผ่านได้นะครับปีนี้ก็เข้าปีที่2นะครับปีที่2
ครับ
ปีได้แล้วครับก็อย่างที่พอเห็นอยู่ก็คือเริ่มให้ผลผลิตแหละ
ครับ
แต่ต้นไม้ของผมก็โดยพื้นฐานไม่ตายพี่
อืม
เพราะว่าบางทีเราก็ดูตามปริมาณน้ำที่เรามีอยู่เนาะ
ครับ
ว่าถ้าน้ำเรามีน้อยเราก็ดูปริมาณว่าต้นไม้มันเหี่ยวไม่เหี่ยวนะครับเฉาหรือเปล่านะครับถ้ามันมากจนเกินไปเราก็จะทดมาก็กะคาดการณ์ว่าฝนอาจจะตกเดือนพฤษภามิถุนายนเงี้ยเราก็จะดูกะว่าน้ำมันจะพอไหมประมาณนี้ครับพี่
อืม เดี๋ยวไปดูร่องน้ำใกล้ๆหน่อย
ได้ครับพี่
ไอ้ตรงนี้ที่ว่าปั้นคันดินและทำคันร่องนะ
ใช่ครับพี่
แต่ว่าเกิดจากการซื้อดินมา
ซื้อดินครับ
เพราะว่าตรงนี้จะเป็นลุ่มต่ำมากเป็นพื้นที่ทำนา
เป็นดิน ครับ ใช่ครับถ้าพูดจริงๆก็คืออันนี้คือคุยกับพี่เปียกนะว่า
ครับ
ที่สวนตรงเนี้ยผมทำอินทรีย์นะครับพี่
อือฮึ
นะครับก็คือหญ้าทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยคุยกับพ่อนะครับว่าถ้ามันขึ้นสูงอะไรต่างๆใช้เป็นลักษณะเครื่องตัดหญ้า
อ๋อ
แล้วก็หญ้าเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ของเรา
ครับ
นะครับพี่ก็สังเกตดูจากน้ำต่างๆก็จะมีตะโคงตะไคร่นะครับจะไม่มีสารพิษสารเคมีถ้าคนที่เข้ามาต่างๆเนี่ย ผลไม้ของผมทุกอย่างเนี่ยผมการันตีได้เลยพี่ถ้าอยากกินลูกไหนเด็ดกินได้เลยครับพี่
อืม
ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
ครับ อันนี้นอกจากร่องน้ำที่เติมน้ำตลอดแล้วยังมีระบบสปริงเกอร์อีก
ใช่ครับพี่มีระบบสปริงเกอร์เป็นแบบมินินะครับประหยัดน้ำ
ให้กับ อ๋อให้พืชทุกต้นเลยนะเนี่ยโอ้โห
ให้ทุกต้นเลยครับพี่
อ๋อเรียกได้ว่าการจัดการน้ำต้องสำเร็จ
ต้องสำเร็จครับพี่
จบในแปลงเรา
ถ้าไม่มีน้ำนี่ผมปลูกต้นไม้คือยังไงก็ไม่รอดอะพี่
อ๋อ
ก็คือน้ำสำคัญที่สุดครับพี่
ครับผม ในคันร่องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ผลใช่ไหม
ไม้ผลครับพี่แต่ก็หลากหลาย
อ๋อ
มะม่วงที่เห็นอยู่นี่คือไม่ใช่มะม่วงพันธุ์เดียว
ครับ
มะม่วงที่ผมปลูกมี20กว่าต้นก็คือประมาณ20กว่าสายพันธุ์
อ๋อ
นะครับก็เป็นมะม่วงพันธุ์แปลกๆนะครับแล้วก็พันธุ์พื้นบ้านด้วยส่วนหนึ่ง
ครับแล้ว
เดี๋ยวก็คงมีความคิดว่าจะเสริมรากให้ใหม่
อ๋อ แล้วไม้ป่าก็อยู่รอบนอก
ไม้ป่านี่คืออยู่ทางทิศตะวันตกสุดครับพี่ติดกับแนวรั้วครับผมอันนี้ก็คือปลูกได้ปีกว่าๆพี่ก็เห็นดูบางต้นเนี่ยสูงถึง4
ครับ
เมตรแล้วครับพี่
อ๋อต้นมะฮอกกานีนั่นนะ
มะฮอกกานีก็มีครับพี่มีหลากหลายครับพี่เพราะว่ามีประมาณสัก7-8
ครับผม
สายพันธุ์นะครับแล้วก็แต่ละพันธุ์ก็คือก็ผมปลูกเหมือนกับอย่างที่ดร.เกิดที่เคยบอกว่าคือเราจะไม่ปลูกไม้ชนิดเดียวกันติดกันผมจะปลูกสลับกัน
ครับ ครับ อืม
สับวางกัน
ครับแล้วเห็นมีไผ่ด้วย
ไผ่อันนี้ก็คือมีหลากหลายเฉพาะไผ่ที่อยู่ด้านหน้านี้คือผมปลูกเป็นแนวกันลมอันนี้คือที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ด้านตะวันตกสุดนั้นคือไผ่ปักกิ่งเป็นไผ่ยักษ์นะครับแล้วก็รองลงมาไผ่หมาจูหรือไผ่ไต้หวัน
ครับ อืม
นะครับก็มี2ต้นแล้วก็นี่ไผ่นวลราชินีหรือซางหม่น
โอ
นะครับพี่อันนี้ก็คือเป็นแนวกันลมแล้วก็คืออยากจะให้คนเห็นว่าเนี่ยมันเป็นไผ่แปลกๆนะส่วนหนึ่งครับของฝั่งนี้
้ รวมแล้วกี่สายพันธุ์เนี่ยเฉพาะไผ่
ถ้านับสายพันธุ์ก็เป็น10ครับเกิน 10สายพันธุ์เพ้ราะของผมมียักษ์น่านด้วยแล้วก็เปาะแม่ตะวอนะครับแล้วก็ไผ่ข้าวหลามกับแดงเฉพาะไผ่กินดิบก็มี
โอ ครับ ครับ
2-3 สายพันธุ์นะครับก็ได้มาจากจ่าชาติด้วยส่วนหนึ่งครับหลักๆครับพี่
อ๋อ ครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีไผ่
อันนั้นเป็นไผ่ตรงอินโดครับไผ่หรือไผ่กิมซุ่งครับที่เราเรียกกันเนาะเพราะว่ามันมีชื่อหลายชื่อแต่คือตัวนั้นก็คือไผ่ประมาณ2ปีกว่าก็ให้ผลผลิตแหละ
ไปดูกัน
นะครับพี่ครับ
ก็ปลูกตรงด้านหลังนี่เพื่ออะไรนะ
ของผมนี่คือเป็นแนวกันลมด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็คือด้านหลังของผมมันเป็นคลองสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือในความคิดของผมเนี่ยเวลา แถวคลองบ้านผมเนี่ยมันมีตลิ่งค่อนข้างชันระดับหนึ่งก็คือถ้าน้ำมันกระทุ้งมาเนี่ยที่มันจะถูกเสาะไปเรื่อยๆคือผมได้ความคิดจากคนรุ่นเก่าๆมาครับว่าวิธีการหรือสังเกตดูครับว่าตามตลิ่งหรือตามคันต่างๆเนี่ยเขาจะไปปลูกเป็นประมาณพวกไผ่
ครับ
มันมีรากแล้วก็คือยึดดินทำให้ดินเราไม่พังด้วยครับพี่แล้วก็ร่มรื่นด้วยส่วนหนึ่งเพราะไผ่มันปลูกที่เดียวก็อยู่ได้ประมาณ80ปี
อ๋อ อ๋อฮะ
ให้ผลผลิตเรากินได้เรื่อยๆครับพี่
ครับ แล้วก็ติดน้ำด้วยเนาะ
ติดน้ำครับพี่
ปีนี้แล้วดูแนวโน้มแล้วน้ำในคลองจะแห้งไหมเนี่ย
ถ้าประมาณคาดการณ์ตอนนี้ถ้าไม่มีใครทำเกี่ยวเรื่องเขาเรียกเป็นพืชอายุสั้นนะครับพืชล้มลุกอายุสั้นเนี่ยผมว่ายังอยู่ได้ถึง ของผมนะ ฮะ
ครับ ด้านหลังก็ยังมีน้ำอยู่เนาะ
ครับพี่มีน้ำอยู่ครับ
มีการจัดการพื้นที่
ครับพี่ก็ปลูกหลากหลายก็คือมีทั้งของกินหลากหลายคือผมคุยกับพ่อกับแม่ว่าอยากกินอะไรบอกมา
อืม
เราพยายามจะหาสายพันธุ์หรือพวกนั้นมาปลูก นะครับก็คือให้ท่านได้เขาเรียกว่ามีกินก่อน
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือค่อยๆปรับไปว่าอนาคตก็คือพวกนั้นบางอย่างเนี่ยมันเป็นพืชอายุสั้น
ครับ
มันก็อาจจะไม่ค่อยอยู่ได้นานเท่าไหร่เราก็จะพยายามหาเป็นไม้ผลต่างๆมาด้วยครับที่ปลูกได้ นานๆหน่อยครับพี่
อ๋อ
นี่ก็เป็นมะขามป้อมครับ
แล้วกลับบ้านบ่อยไหมฮะเนี่ย
ของ ผมกลับประมาณจริงๆก็คือเดือน2เดือนครั้งครับพี่ก็คือพยายามจะกลับถ้ามีเวลาว่างก็จะกลับมาดูสวนแล้วก็คุยกับพ่อกับแม่ตลอดว่าติดปัญหาอะไรต่างๆที่เราสามารถเหมือนก็ช่วยได้ต่างๆประมาณนี้ครับเพราะว่าจริง
ครับ พ่อก็จะเป็นพ่อแม่เป็นผู้รักษาการ
พ่อแม่เป็นตัวหลักเลยครับเป็นคนหลักเลย
อ๋อครับ ไปดูไผ่ตรงนี้ดูคลองอันนี้คือแหล่งน้ำที่ว่าเนาะ
เนี่ยครับลึกประมาณ6 เมตรอะพี่
อ๋อตรงนี้
เนี่ยครับ
ครับ
ก็ในสระก็จะเป็นปลาแล้วก็มี ท่อน้ำที่ดูดไปอะพี่
เนี่ยตอนนี้เขากำลังเตือนภัยแล้งกันอยู่คาดว่าของเรานี่จะผ่านไปได้ไหม
ครับพี่ ได้ครับว่าได้แน่นอนครับของผมนี่ผ่านได้แน่นอนนะครับ
ครับ
แต่เรื่องคุณภาพก็อีกเรื่องหนึ่งแต่คือถ้าถามผมไม่ตายครับพี่
อือฮึ
ครับ
อันนี้นะฮะที่ไผ่ที่ว่า
อันนี้ไผ่ตรงอินโดครับพี่
หรือว่ากิมซุง
กิมซุ่งนะครับ
มันมีหลายชื่อเนาะ
ใช่มีหลายชื่อครับแล้วแต่ใครจะเรียกครับอันนี้ก็คือ ก็ถือว่าใหญ่ครับพี่ก็ก่อนหน้านี้ก็คือปลูกอันนี้คือได้ประมาณ2 ปีกว่า 2 ปีกว่า
ครับ นี่เรามาในร่มไผ่นี่บรรยากาศต่างจากข้างนอกเลยนะ
เย็นมากเลยพี่
อุณหภูมิมันลดลงไปเยอะเลย
ลมมาก ครับพอผมหลักๆนี่คือถ้าไม่ไปไหนนี่คือไม่ไปไหนเลยกลับมานอนที่สวนแล้วผูกเปเนี่ยครับพี่ <laughs> ครับอากาศมันเย็นนะพี่แล้วด้านหลังก็เป็นคลองเป็นลมต่างความชื้นขึ้นมาให้เรา
ฟินเลย เราทำเป็นกำแพงไผ่อยู่แนวหลัง
ใช่ครับกำแพงไผ่แล้วก็นี่คุยกับพี่เปียกว่าผมแก้ไขปัญหาคือคลองปกติเนี่ยมันก็ลึกประมาณถ้าคลองผมจริงๆเนาะ
ครับ ฮะ
มันลึกประมาณ6-8 เมตรประมาณ8 เมตรก็คือลึกกว่าสระผม
อ๋อ
แล้วก็สิ่งที่ผมแก้ไขเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคือ ปีที่แล้วเนี่ยมันคือคนในหมู่บ้านผมเขาทำนาปัง
ครับ
แล้วน้ำมันขาด แล้วก็คือเหมือนกับว่าผมก็ต้องพยายามรักษาต้นไม้ให้ผมให้อยู่ให้รอดได้ก็มันก็พยายามจะ manage เกี่ยวเรื่องน้ำสุดท้ายมันก็รอดมาได้
อืม
แล้วพอปีนี้เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยน้ำมันแห้งก่อนที่น้ำจะท่วมมา
ครับ
ผมมีการขุดเพื่อทำให้ตรงนี้มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นสะดืออีกทีนึงครับ
อ๋อ
ขุดแล้วก็เอาดินขึ้นมาถมตรงนี้ก็คือจะ
เฉพาะตรงคลองส่วนนี้เฉพาะตรง
ใช่ครับเฉพาะตรงพื้นที่ของผม
อ๋อครับ
ครับพี่ก็ลึกลงไปอีกประมาณเกือบ2 เมตร2 เมตรกว่าก็ลึกเป็น10
โอ้
เมตรตรงนี้ครับพี่ที่เห็นอยู่
โหแต่คลองหลายที่แห้งนะแต่คลองตรงนี้ยังมีน้ำนะ
ใช่ครับพี่คลองยังมี
เดี๋ยวไปดูที่สูบน้ำเข้าสระด้วย
อันนี้คือถ้ากรณีน้ำในคลองผมในสระผมมันพร่องไป
ครับ
นะครับผมก็คือสิ่งที่พ่อผมทำอยู่ก็คือใช้เป็นลักษณะของเครื่อง
ครับ
รถไถเดินตามนะครับก็เป็นเครื่องดีเซล
อ๋อ
นะครับแล้วก็มาติดตั้งไอตัว เครื่องไว้ตรงนี้แล้วก็ดูดน้ำ
อ๋อ
ลงไปในสระของเรา นะอันนี้ก็ท่อพญานาคของเราครับ หน้า6 นิ้ว
ครับ แต่ว่าคลองนี้
ครับ
ดูแล้วจะรอดตลอดแล้งนี้ไหมฮะ
ผมว่ารอด
อ๋อ
แต่ก็อาจจะหวิดๆนะพี่
อือฮึ
แต่ก็คืออย่างของเราก็พยายามจะทดน้ำมาไว้ตลอดก่อนถ้าดูตามสถานการณ์นะครับ
ครับ อืม งั้นอย่างไรเสียในการขุดสระในพื้นที่ก็จำเป็นเนาะ
จำเป็นครับพี่จำเป็นเพราะว่าผมไม่มีระบบชลประทาน
เพราะว่า อ่าก็นี่ไงเขาบอกว่านี่ไงมีคลองธรรมชาติแล้ว
มันไม่พอพี่ไม่พอ
อ่า
คือถ้าเราคิดว่าเราอยากจะได้ผลผลิตจากสิ่งที่เราปลูกนะครับ
ครับ
มันจะพึ่งพาเขาเรียกธรรมชาติอย่างเดียวไม่ได้ครับพี่
อืม
ต้องมองสิ่งรอบข้างของเราด้วยแล้วก็อย่างที่คุยกับพี่เปียกนะว่าน้ำมันสำคัญที่สุดนะครับพี่
อืม
เพราะในหลวงท่านรัชกาลที่9ก็ท่านตรัสแล้วครับน้ำคือชีวิตนะครับ
ครับ การทำสระอย่างนี้ก็เหมือนการทำโอ่ง
ไม่มีน้ำไม่มีชีวิต ใช่ครับเหมือนโอ่งครับพี่
เหมือนโอ่งในพื้นที่ในบ้านเรา
อ่าฮะอันนี้คุยกับพี่เปียกเพิ่มเติมอีกหน่อยเนาะคือผมมีความคิดว่าผมจะทำยังไงทำให้น้ำผมระเหยที่สุดน้อยที่สุดหรือน้ำซึมน้อยที่สุดก็คือ
ครับ มา
ตอนที่ทำตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้รู้จักอาจารย์ปัญญาปุริเวคินแต่ผมมีความคิดว่าคือเกี่ยวเรื่องคนสมัยก่อนปู่ย่าตายายของเราเนี่ย
ครับ
เวลาเขาต้องการทำลานตากข้าวต่างๆเนี่ยเขาจะใช้มูลสัตว์ใหม่มาละลายน้ำ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมมีความคิดเหมือนคนโบราณก็คือผม ก็จะใช้หลักการเหมือนกับว่าใช้มูลสัตว์เนี่ย
อืม
มาโรยในบริเวณสระของผมซึ่งตอนแรกที่ขุดสระอันนี้คุยกับพี่เปียงนะว่าน้ำผมเนี่ยน้ำแดงแต่หลังจากที่เรามีใส่คือผมที่ใส่ไปก็คือมีมูลสัตว์แล้วก็มีลำด้วยส่วนหนึ่งก็คือโรยไปนะครับก็เพื่อต้องการทำให้เป็นเหมือนกับว่าเป็นสาหร่ายครับพี่เป็นสีเขียว
อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าหลักการก็คือถ้ามันมีพวกไนโตรเจนอยู่ในระบบเยอะๆต่างๆเนี่ยน้ำเราก็จะเขียว
ครับ
ครับพี่ก็ตอนนี้ก็คือ
แล้ว ก็คือเราโรย มูลสัตว์แล้วก็พวกรำนี่ไปเพื่อจะไปอุด
ใช่เป็นอุด
ไปให้
แล้วก็เป็นอาหารปลาด้วย
เป็นอาหารปลาด้วยเนาะ
ใช่ครับพี่
แล้วก็เหมือนกับไปเคลือบผนังสระ
ใช่
ให้น้ำเนี่ยกักเก็บได้
ใช่ครับพี่
เพราะบางพื้นที่ก็คือเหมือนกับ สระไม่เก็บน้ำ
ใช่เขาบอกสระไม่เก็บนะแต่ก็คืออย่างที่อาจารย์ปัญญาท่านพูดนะครับว่าวิธีการแก้ไขก็คือเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
บางทีเราไม่ต้องไปโอ้โหไปซื้อเป็นพลาสติกต่างๆมาห่อซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายสูงต่างๆ
อืม
แต่คือเราเนี่ยเราใช้สิ่งแวดล้อมต่างที่เรามีอยู่ตามสภาพพื้นที่ของเราครับ
ครับ
ก็มัน
แล้วลงไปกี่ครั้งอ่ะมูลสัตว์กับพวกลำ
ผมใส่ไปประมาณสัก 3-4 ครั้งครับพี่
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็ตอนนี้ก็แทบจะไม่ได้ใส่เลยแต่ก็คือมันจะมีบางช่วงคือบางทีก็สงสารปลาฮะก็มีเอาลำผสมพวกน้ำหมักบ้างอะไรบ้างก็มาโยนให้เขากินบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนตอนแรก
แล้วสังเกตว่าเป็นไงน้ำมันขังไหมมันอยู่
ๆอยู่ครับพี่อยู่น้ำแทบจะไม่ซึมเลยครับพี่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกปีที่แล้วเนี่ยคือในคลองตรงเนี้ย
ครับ
ลึกกว่าในสระของผม
อือฮึ
สระของผมเนี่ยลึกประมาณ6 เมตร
ครับ
แต่คลองเนี่ยลึกประมาณ8 เมตร8 เมตรกว่านะครับคือสิ่งที่มันแตกต่างคือในคลองเนี่ยน้ำแห้งสนิทเลย
อืม อืม
แต่สิ่งที่ตามมาคือเขาเรียกว่า น้ำในสระผมไม่แห้ง
อ๋อ
น้ำในสระผมไม่แห้งครับพี่
ครับ อ๋อเยี่ยมเลยทีนี้ปั๊มเราก็จะวางจากสระนี้
ครับ สระนี้ผมหนึ่งตัวครับพี่ตรงทุ่นนะครับเป็นทุ่นนะฮะสระหนึ่งอันนี้ก็คือในสระเนี่ยหน
อ่าฮะ ปั๊ม
ึ่งปั๊มแล้วก็จะมีจากในนาที่ผมแบ่งไว้ให้ครับพี่
อ๋อ
อันนั้นอีกหนึ่งปั๊ม
ครับ
อันนั้นอีกหนึ่งปั๊มครับพี่
ก็คือน้ำจากนี้ก็เหมือนกับผ่านการบำบัดแล้วเนาะ
ผ่านการบำบัด
คือ ใครมีบาดาลก็ควรจะเอาน้ำบาดาลมาบำบัดก่อน
ใช่ครับเหมือนอาจารย์ของอาจารย์กมลที่แกแนะนำมาครับพี่มีบ่อพักไว้ก่อนนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ทำน้ำให้มีชีวิต
อือฮึ นี่ก็ถือว่าระบบน้ำโปรมากเลยนะครับ
ครับพี่ก็ตอนนี้คือต่อถึงกันนะครับพี่ทั้งสองสวนใช้ปั๊ม2
บาง
ตัว
แต่บางพื้นที่เนี่ย <coughs> เขาไม่มีน้ำคลองเติมเนาะ
ครับพี่
การขุดเจาะบาดาลก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่สำคัญมากครับพี่
ครับ ครับแต่อย่างน้อยอันดับแรกคุณต้องมีที่เก็บน้ำก่อน
ใช่ครับมีโอ่งของเราก่อน
คุณต้องมีโอ่งของเราก่อนต้องยอมเสียให้พื้นที่เป็นโอ่ง
ครับ ใช่
เนาะบางคนก็จะกลัวจะเสียอันนี้เขาจะมองไหมว่า4 ไร่แล้วยังจะมาขุดสระอีก
ก็บางคนก็คงมองครับพี่แต่คือผมไม่ได้คิดเหมือนเขาคือสิ่งที่ผมคิดอยู่ก็คือถ้าผมจะทำเกษตรต่างๆหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างที่ในหลวงท่านเคยบอกว่าน้ำสำคัญที่สุดก็คือผมพยายามจะทำไงให้ผมมีน้ำไว้ใช้
ครับ อื
นะครับผมจะไม่พึ่งกับเขาเรียกธรรมชาติอย่างรอบข้างโดยอย่างเดียว
ครับ
เราก็พยายามช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด นะครับพี่ก็อย่างที่บอกไปพยายามจะทำยังไงให้มีน้ำใช้ได้ตลอด
ครับ
ครับพี่
พอเราดูจากภาพมุมสูงเนี่ย รอบข้างดูแต่แห้งแล้งเนาะ
แห้งแล้งครับพี่
มีแปลงเนี่ยที่เขียวอยู่
ของผมคาดว่าผ่านปีนี้ไปแล้วปีหน้าก็ต้นไม้ก็จะโตขึ้นแล้วก็ระบบนิเวศก็น่าจะดีขึ้นนะพี่
มันก็เหมือนกับว่าเราต้องเปลี่ยนความคิด
ต้องเปลี่ยนครับ
ชีวิตถึงจะเปลี่ยน
ใช่ครับประโยคนี้ถูกต้องที่สุดเลยครับพี่ถ้าคนไม่เปลี่ยนความคิดนี่คือจะคิดแบบเดิมๆมันอยู่ไม่ได้แล้วพี่ปัจจุบันนะครับ
จะรอแต่รัฐบาลช่วยเหลืออย่างเดียวมันก็ไม่ได้แหละ
ไม่ได้ครับพี่
พื้นที่มีตั้งเยอะตั้งแยะก็ ขุดเป็นสระน้ำขึ้นมา
ใช่คือขุดสระน้ำให้มีน้ำก่อนนะพี่หลังจากนั้นก็คือระบบนิเวศอย่างอื่นมันจะตามมาครับพี่นะครับพี่ก็ต้องมีน้ำก่อนเป็นอันดับแรก
ครับ อันนั้นพอแล้งปุ๊บทุกคนก็ทิ้งที่ไร่ที่นา
คนแถวบ้านผมใช่ครับคนทั่วบ้านไอ้แถวบ้านผมจริงๆปัจจุบันนี้ก็คือมีอาชีพอย่างที่พี่ว่าครับก็หลังจากที่ทำนาเสร็จปุ๊บก็จะไปหางานทำแล้วเด็กส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้คือ
ไปขายแรงงานเนาะ
ในหมู่บ้านจริงๆก็คือถ้าเป็นคนที่เรียนจบ ก็จะไม่ได้อยู่บ้านก็ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วๆไปก็คือไปทำงานต่างจังหวัดนะครับพอถึงเทศกาลทีก็จะกลับมา
ครับ
แต่เด็กที่จะอยู่ก็คือจะอยู่กับปู่กับย่าตายายต่างๆก็อยู่เนี่ยวิถีตอนนี้มันเป็นลักษณะนี้ไปเกือบหมดอะทั่วประเทศไทยเราอะพี่ผมว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่เหมือนสมัยก่อนถ้าสมัยก่อนเนี่ยเราเป็นตอนเด็กๆอะไรต่างๆของผมเนี่ยตอนผมก็ยังทันรุ่นเนาะคือตอนนี้เด็กมาเนี่ยเล่นกันแถวบ้านต่างๆสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ต้องไปเข้าทำงานต่างจังหวัดมากขนาดนี้ ครับพี่
อันนี้เราก็เตรียมวางแผนว่าเราจะมาคืนสู่วิถีชีวิตบรรพบุรุษเรา
ใช่ครับ
อ๋อไม่ต้องไปขายแรงงานละ เนี่ยก็อยู่นี่แหละมีไผ่มีพืชหลากหลายชนิดเนาะ
ใช่ มีหลากหลายครับไผ่
มีนาด้วย
นาด้วยครับพี่นาก็ประมาณเกือบไร่ก็ถามว่าเสมอถ้าเราทำกินเองเนี่ยแล้วเป็นนาอินทรีย์เนี่ยพออยู่แล้วครับพี่สำหรับครอบครัวหนึ่ง
ครับ
ก็คือนาที่เรามีอยู่แล้วก็ผมก็ได้ความคิดของเหมือนอาจารย์ชวัฒน์ต่างๆเนี่ยก็มีความคิดอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้ทำเป็นรูปเป็นร่างถึงขนาดของนั้น
เนี่ยพอมีน้ำแล้วนะครับการจัดการน้ำเข้าสู่กอพืช
ครับ
ต้นพืชก็ทุกต้นมีหมดเลย
ครับก็เป็นมินิสปริงเกอร์ครับผม
บางคนบอกโอ้โหคุณมีเงินคุณก็ทำได้สิ
<laughs> ค่อยๆทำไปพี่
เนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะคนทำพืชเชิงเดี่ยวเขามีเงินกว่าเราอีก
<laughs> มีเยอะกว่าพี่แต่ครับเป็นยังไง
คุณลงทุนอ้อย100 ไร่มัน100 ไร่คุณลงทุนทุกปีแต่นี่เราลงทุนระบบน้ำทุกปีไหม
ใช่ ไม่ครับลงแค่ครั้งแรก
ชาติเดียวครั้งเดียว
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันก็อยู่ไปอีกทั้งชาติเรา
ใช่ครับ
แต่คุณลงทุนอ้อยซื้อปุ๋ยซื้อยาเนี่ยหมด ทุกปีทุกปี
ใช่ครับ
แต่เนี่ยคือลงทุนครั้งเดียว
ของผมปลูกไผ่ตอนนี้ก็ถ้าตามอายุขัยของเขาจริงๆก็คือประมาณ80 ปีเนาะพี่เปียงเนาะ
ใช่ครับ
พูดถึงจริงเราปลูกดูจงดีไม่ดีเราอาจจะตายก่อนเลยด้วยซ้ำ
แต่เราเห็นแล้วว่าไผ่เนี่ย ใครเข้ามาใต้ร่มไผ่อุณหภูมิมันต่างกันมาก
<laughs> ใช่ต่างจริงครับพี่เย็นจริงครับ ลมพัดแล้วก็โตเร็ว
งั้นทุกแปลงนะฮะใครปรับพื้นที่เสร็จผมว่าไผ่เป็นอีกพืชหนึ่งที่ควรปลูกไว้เลย
ครับพี่คนปลูก
แล้วขวามือจะเป็นไผ่อะไร
อันนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับพี่ไผ่บง
อ๋อของจ่าชาติ
อันนี้คือผมได้เครือข่ายของจ่าชาติมาครับพี่แต่ก็คือเป็นไผ่บงหวานที่เป็นหน่อใหญ่กว่าประมาณนี้เพราะว่าของจ่าชาติเนี่ยเวลาแกขายกับลูกค้าต่างๆเนี่ยแกไม่ได้คัดสายพันธุ์แต่คือของแกเนี่ยแกจะขายราคาค่อนข้างถูกกว่าคนอื่นเขาแต่คือบางทีตอนนั้นที่ผมก่อนที่จะมาเจอจ่าชาติเนี่ยผมเผอิญผมไปเห็น
อ๋อ
ของกลุ่มนี้ก่อนก็เลยสั่งของกลุ่มนี้มานะครับก็เลยมาปลูก
อ๋อ อันนี้กินสดได้เลยนะ
สดได้เลยครับพี่ไม่ขมกินเหมือนหน่อยอดมะพร้าวเลยครับพี่
อ๋อ ครับ
หลายคนที่บอกก็มีความเชื่อว่ามันกินไม่ได้กินไม่ได้เราลองมาเด็ดกินมันอร่อยมันหวานมันหอมมันมันนะพี่พูดถึงจริง
ก็คือจากพื้นที่นา4 ไร่ปัจจุบันเหลือนา1
ครับ
ไร่เอ้ย 1 งาน
ครับพี่ เหลือประมาณไม่ถึงไร่ดีครับพี่ถ้าตอนแรกที่ออกแบบไว้ก็คือจากจะทำ1 ไร่ 100,000เหมือนกับของทางราชการที่นวนครนะพี่เพราะว่าผมก็เคยไปอบรมที่นู่นมาเนาะแต่ตอนหลังมาเนี่ยก็คือเราดูตามพื้นที่ต่างๆของเรา
อ่า อือฮึ ครับ
ก็แบ่งไว้เท่าที่เราจะทำได้ประมาณเนี้ยโดยที่ให้ระบบนิเวศมันสมบูรณ์นะพี่
ครับ
ก็เลย ได้ออกมาประมาณสักพื้นที่จริงๆก็เหลือสัก2 งานกว่าๆไม่ถึง3 งานนะครับแต่รวมกับคันด้วยอะไรด้วยก็คันล้อมรอบนี้ก็คือมันก็มีมูลค่ามากกว่าแล้วครับพี่
ครับแต่คือเมื่อก่อนเนี่ย4 ไร่เนี่ยทำนา4 ไร่แล้วไปซื้อกินทุกอย่าง
ซื้อกินทุกอย่าง
แต่ทุกวันเนี้ย ใน4 ไร่เนี่ยมีกินทุกอย่าง
ตอนนี้ยังถ้าพูดเต็มๆคือยังไม่ถึงขนาดนั้นพี่แต่คือเป้าหมายของเราเนี่ยมีทุกอย่างคือแม่อยากกินอะไรต่างๆเนี่ยเราจะมีทุกอย่าง
อืม
คือเหมือนเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยพี่แล้วก็คือปลอดภัยการันตีนะครับอาจจะมีแมลงอะไรมาช่วยกินบ้างก็ตามสภาพของเขาไปแต่หลักคือเราก็จะใช้พวกธรรมชาติช่วยธรรมชาติใช่ไหมตัวห้ำต้มเบียนนะพี่
อืม ครับ เดี๋ยวไปดูระบบน้ำตรงนี้เห็นมีระบบปล่อยจุลินทรีย์ด้วย
ใช่ครับพี่ก็คืออันนี้ก็คือผมทำน้ำหมักเนาะพี่เนาะแล้วก็คิดว่าจะทำยังไงให้มันง่ายๆนะครับก็เผอิญมีถังน้ำนะครับก็มา modify นะครับ ก็ มีต่อน้ำเข้าแล้วก็มีต่อน้ำออกนะครับจากปั๊ม นะครับ
ในพื้นที่4 ไร่มีปั๊ม2 ตัวนะฮะ
ครับปั๊ม2 แรง2 ตัวครับพี่
จุดตรงนี้ อธิบายคร่าวๆให้เพื่อนเขาดูหน่อยครับ
ของผมนะครับอันนี้คือเป็นแปลงนานะครับซึ่งตรงนี้ผมขุดเป็นเหมือนกับสะดือ
ครับ
มีความลึกกว่าระดับนาไอนาตรงอื่นก็ประมาณตรงนี้ก็ประมาณ2 เมตร
อืม
นะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีท่อ suction ก็คือดูดน้ำ
ครับ
นะครับดูดน้ำจากในร่องน้ำมาเข้าที่ตัวปั๊มนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีตัวเว้นของผมบางทีเหมือนกับปั๊มมันมีอากาศอยู่เราก็ต้องเติมน้ำไปใหม่
อ๋อ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็น้ำก็จะถูกส่งก็คือถ้าปั๊มทำงานน้ำก็จะถูกส่งมานะครับฝั่งนี้
ครับ อือฮึ
เสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บผมจะเอาน้ำ
ครับ
จาก discharge ของปั๊มนะครับมาเติมที่บ่อไอ้เติมที่ถังผม
ถังจุลินทรีย์
แล้วก็ผมจะใส่จุลินทรีย์ไปนะครับพอระดับน้ำได้เสร็จปุ๊บผมก็จะปิดวาล์วเติมน้ำพอปิดวาล์วเติมน้ำเสร็จปุ๊บผมก็จะเปิดวาล์
อ๋อ วาล์วจุลินทรีย์
วตัวนี้วาล์วจุลินทรีย์ตัวนี้คือมันมีระดับต่ำกว่ามันก็จะถ่ายระดับน้ำไปเข้าที่ตัวของ
ครับ
suction ของปั๊ม
อ๋อ
แล้วปั๊มก็จะถูกดูดออกมาแล้วก็จะไปตามสายท่อเรา
เป็นหมุนเวียน
หมุนเวียนครับพี่
แต่จุลินทรีย์เนี่ยจะเข้าตรงขาเข้าปั๊มลองไปแหวกดูได้ไหม
ใช่ ได้ครับพี่ได้
ดูสำหรับคนที่จะต่อระบบจุลินทรีย์นะฮะจะได้เห็นชัดๆนี่คือ
ครับ อันนี้คือโฮมฟางครับพี่อ่ะฮะ
อ๋อผมไว้เฉย
โฮมฟางก็คือช่วงนี้เป็นได้
นี่คือต่อ 3 ทาง
ครับพี่3 ทาง
3 ทางรถ4 หุน
ใช่รถ4 หุ่นครับพี่
เพื่อจะเอาน้ำจุลินทรีย์เข้าสู่ระบบปั๊ม
ใช่ครับ
แล้วก็ ปั๊มจะสูบน้ำ จากหัวกะโหลกแล้วก็สูบน้ำจุลินทรีย์
ไปพร้อมกันตัวนะใช่ไปเข้าแปลงแล้วคืออันนี้คือเป็นการเหมือนกับลดเวลาของเราด้วยครับพี่ทำให้มันง่ายขึ้นนะครับพี่
ไปเข้าแปลงเลย ครับ ก็ไม่ต้องไปแบกถังฉีดพ่นเนาะ
ใช่ครับไม่ต้องแบกฟางจีพ่นอันนี้น้ำไปถึงไหนก็จุลินทรีย์เราก็ไปถึงนั่น
ง่ายเลย ครับ
หรือบางทีเราอยากจะได้เป็นปุ๋ยหมักต่างๆเราก็ใส่ไปพร้อมกันนี้ก็ได้คือแค่ปุ๋ยหมักไว้แล้วก็น้ำมาเติมในถังก็จะไปเหมือนกัน
ครับ แล้วถ้าเพื่อนสนใจอยากติดต่อเปรมเผื่อจะมาแลกเปลี่ยนกันติดต่อทางไหนได้บ้าง
ได้เลยครับก็ผมใช้ชื่อเฟซนะครับ ของผมใช้ชื่อเฟซบุ๊กนี่คือเปรมขับท่าตะโกเปรมขับท่าโกนะครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรนี่086 202 3408ครับพี่
เผื่อจะ
อันนี้คือผมก็ถ้าใครที่มีความคิดแนวทางกับเราเนี่ยยินดีต้อนรับแล้วก็คือเหมือนกับว่าบางอย่างเนี่ยผมไม่รู้ก็เชิญแนะนำอะไรได้ต่างๆพร้อมรับสิ่งใหม่ๆครับพี่
แลกเปลี่ยนกันเพราะตอนนี้คนหนุ่มสาวกำลังมาทำแบบนี้เยอะมาก
แลกเปลี่ยนกันครับพี่ มันเป็นทางออกอะพี่พูดถึงจริงๆเพราะว่าอนาคตแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะจ้างเราออกงานเมื่อไหร่ต่างๆแล้วก็งานถ้าเราถามว่าเราทำจริงเนี่ยมันมีความเครียด
ครับ
มันไม่ใช่เป็นตัวตนของเราคือแต่คนแต่ละคนเนี่ยเขามีทางเลือกบางอย่างที่มันไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
แต่คือผมเข้าใจว่าอาหารเนี่ยมันสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีกินเนี่ยพูดถึงกินเราก็อยู่ไม่ได้ถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นมาต่างๆเนี่ยเราก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
อืม ครับ อืม
เพราะว่าเงินที่เห็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเวเนซุเอลาต่างๆเนี่ยครับที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยคือเงินจากมีมูลค่าสูงเลยสุดท้ายเนี่ยค่ามันแทบจะไม่มีเลยครับพี่
ครับ กลายเป็นกระดาษ
เป็นกระดาษไปเลยครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าประเทศไทยเราจะได้รับผลกระทบแบบนี้เมื่อไหร่ด้วย
สุดท้ายคือเราต้องมาทำทรัพย์แท้
ใช่ซับแท้ครับพี่
เงินคือทรัพย์เทียมแต่ต้นไม้เนี่ยคือทรัพย์แท้
ซับเทียม ใช่ครับ
อ๋อ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย